สวัสดีค่ะมินิฟาร์มไฮโดรโปนิกนะคะ วันนี้ทางมินิฟาร์มจะพามาชม พืชที่ปลูก ในน้ำได้อีกชนิดหนึ่ง ก็คือคะน้าเคลนะคะ มีประโยชน์มากเลยนะคะคะน้าเคล ใบจะใหญ่มาก ถ้าเลี้ยงไว้นานๆ สามารถปลูกในน้ำได้ค่ะ โตดีเหมือนกัน โตดีก็พอกับลงดินเลยค่ะ อันนี้ปลูกผสมกับ green oak red oak ไปนะคะ